คนที่เขาสำเร็จเขาสร้างนิสัยให้ตัวเองทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำอันที่จริงพวกเขาก็ไม่ชอบทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายทำให้พวกเขามองข้ามความไม่ชอบไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับหัวข้อ คิดเร็ว คิดช้า การคิดเป็นงานหนัก สมองของคุณเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก คุณสามารถคิดเรื่องต่างๆได้มากกว่าจำนวนโมเลกุลทั้งหมดในจักรวาล และสามารถทำให้เป้าหมายหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาเป็นจริงได้ หากคุณทุ่มเทพลังความคิดให้กับมันอย่างเต็มที่ เชื่อว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่าเร็วกว่าที่คิดไว้ซะอีก สมองของคุณทำงานไม่เคยหยุดครับ ถ้อยคำต่างๆที่มันหลั่งไหลพรั่งพรูออกมาในแต่ละวัน จากสมองของคุณมีจำนวนมากถึง 1,500 คำต่อนาที แถมยังกระโดดจากเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ เคยเป็นไหมครับ ที่คิดไปวนไปวนมาคิดหลายเรื่องมากในแต่ละวัน แล้วก็กลับมาที่เรื่องเดิมอีกครั้ง เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจริงไหมครับ การที่คุณจะควบคุมและจำกัดกระแสความคิด รวมถึงบังคับทิศทางให้มันคิดตามที่คุณต้องการ มีการโฟกัส จดจ่อตามที่คุณต้องการ จึงต้องอาศัยความมีวินัย และความรับผิดชอบ และพลังใจที่เข้มแข็ง จริงอยู่ครับว่าคุณสามารถคิดเรื่องต่างๆต่อเนื่องกันเป็นร้อยๆเรื่องได้ แต่คุณคิดได้แค่ทีละเรื่องเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณมีความสามารถในการควบคุมกระแสความคิดนี้ และจดจ่อกับความคิดอยู่กับสิ่งหนึ่ง ราวกับว่าเป็นนักแม่นปืนครับ ที่กำลังเล็งเป้าหมายอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้มีความคิดหลายอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าคิดให้มีประสิทธิภาพ ก็คือคิดหนึ่งเรื่องเท่านั้น และพุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น 100% ครับ สิ่งที่คุณทำซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัย และคนส่วนใหญ่ก็ติดนิสัยใช้ชีวิตด้วยการตอบโต้อยู่เสมอ โดยไม่ผ่านการพิจารณาหรือว่าคิดให้ถี่ถ้วน หาเหตุผลก่อนเลย โต้ตอบทันทีที่มีเรื่องอะไรก็ตาม เช่น ทันทีที่เสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยดังขึ้น ผู้คนก็จะบ่นกรนด่าในตอนเช้า รู้สึกหงุดหงิดในตอนเช้า กล่าวก็คือว่าเมื่อเราทุกคนเนี่ยเจอสิ่งเร้าส่วนมาก สมองของเราจะตอบสนองทันทีโดยอัตโนมัติ แต่สำหรับคนที่มีกระบวนการในการคิดที่ดี แม้ว่าพวกเขาจะต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เข้ามากระตุ้นเรื่องเดียวกันเหมือนกัน แต่คนกลุ่มนี้จะใช้เวลาสักครู่ก่อนที่จะตอบสนองต่ออะไรก็ตาม เหมือนอย่างที่แม่ของคุณเคยสอนว่านับ1 ถึง 10ในใจแล้วค่อยตอบโต้ลูกของฉัน ในเวลาที่ลูกๆงอน โมโหหรือว่าโกรธ การหยุดคิดสักครู่เพื่อคิดก่อนพูดหรือว่าทำจะช่วยให้คุณตอบสนองได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้ หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นคุณสมบัติของคนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งด้วยครับ การคิดเป็นงานหนัก โทมัส เจ วัตสัน ซีเนียร์ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง IBM ขอให้ทุกคนในบริษัทติดป้ายที่มีข้อความว่าคิดไว้บนผนังห้องทำงานของตัวเอง ในช่วงแรกที่ก่อตั้งบริษัท ทุกครั้งที่จะต้องหาทางแก้ไขก็จะมีใครบางคนชี้ไปยังป้ายนั้น เพื่อเตือนใจเพื่อนๆร่วมงานว่า ยิ่งใช้เวลาในการคิดมากเท่าไหร่อย่างรอบคอบ ก็จะเจอทางแก้ปัญหามากเท่านั้น พวกเขาก็จะยิ่งมีโอกาสหรือว่าแก้ปัญหางานนั้นให้เหมาะสม โทมัส เอดิสันได้กล่าวไว้ว่า ในบรรดางานทั้งหมด การคิดเป็นงานหนักที่สุด คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยอยากที่จะคิดเลย เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะ นอกจากนี้ก็ยังมีสุภาษิตที่ว่า บางคนคิดและบางคนก็คิดว่าตัวเองกำลังคิด ในขณะที่คนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ยอมตายดีกว่าต้องคิด การคิดอย่างมีประสิทธิภาพเป็นงานที่หนักมาก ถ้าอยากใช้พลังความคิดของตัวเอง ได้อย่างมีศักยภาพประสิทธิภาพสูงสุด คุณก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า โชคดีที่สิ่งที่คุณทำซ้ำๆจะกลายเป็นกิจวัตรและนิสัยในไม่ช้าครับ และเมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นนิสัยและกิจวัตรแล้ว มันก็จะกลายเป็นคุณ กลายเป็นสิ่งที่คุณทำได้โดยอัตโนมัติ ราวกับว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปแปรงฟัน ทุกสิ่งล้วนเป็นเรื่องยากในตอนแรก ก่อนที่จะเป็นเรื่องง่าย และแน่นอนว่าการสร้างนิสัยใหม่ๆก็เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นหากอยากจะฝึกโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพ อยากจะทำอะไรให้เป็นนิสัยที่ดี ก็ต้องฝึก เพราะตอนแรกเนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่ต่อไปมันจะดีขึ้น หนึ่งในนิสัยที่ดีที่สุดที่คุณสามารถสร้างได้ก็คือ ค่อยๆคิดในเรื่องที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการคิด อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะครับว่าปัจจัยที่สำคัญของการตั้งเป้าหมายคือ สร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการนั่นเอง ความผิดพลาดแทบทุกอย่างของเราเกิดจากการที่เราไม่ได้คิดให้รอบคอบ ให้ถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมาจากการที่เราทำอะไรบางอย่าง บางคนรีบไปหน่อยก็หาข้อสรุปแบบผิดๆจนนำไปสู่การทำในสิ่งที่ผิด และไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ คนเรามองหาข้อมูลและตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้น สถิติที่ถูกคัดเลือกมาหรือว่าอคติจากการเลือกข้อมูล ซึ่งหมายถึงการมองหาแต่ข้อมูลที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อเท่านั้น เราจึงจะเชื่อ โลกของเราทุกวันนี้นะครับ มีสื่อโซเชียลมีเดียมากมาย รวมไปถึงข่าวสารต่างๆมากมาย จนทำให้เรามีความคิดที่ย่ำแย่ ยุ่งเหยิง แล้วก็ล้วนมีข้อสรุปที่ผิดเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องฝึกครับ ที่จะค่อยๆคิดให้ดีก่อนตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เพราะมันจะส่งผลต่อชีวิตของเรา หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการคิดอย่างช้าๆก็คือ ก่อนจะนำข้อมูลอะไรสักอย่างมาตัดสินใจก่อนจะเชื่อมันนะครับ ให้ถามตัวเองเสมอว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลนี้ถูกต้อง คือบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ คุณก็ต้องคิดช้าบ้าง ไม่ใช่ว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาในโซเชียลก็เชื่อไปหมด มีข่าวสารอะไรเกิดขึ้นมาก็เชื่อไปหมด สิ่งสำคัญคือหาข้อมูลข้อเท็จจริงก่อน แล้วคุณค่อยตัดสินว่าเรื่องนี้เชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นการคิดช้าก็จะทำให้คุณได้วางแผนกับตัวเอง หาข้อมูลมากขึ้น มีข้อเท็จจริงมากขึ้น และมันจะทำให้คุณมีข้อสรุปที่ดีมากขึ้นครับ การคิดมีอยู่2รูปแบบครับ ก็คือคิดเร็วและคิดช้า บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องใช้การคิดเร็ว เช่น ตอนที่คุณเนี่ยจะแซงรถบางคัน เวลาที่คุณเนี่ยมีการจราจรที่หนาแน่น หรือว่าเรื่องที่มันเป็นโอกาสกับชีวิต คุณอาจจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วครับ แต่ในบางเรื่องที่มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ในระยะยาว หรือว่าผลกระทบในระยะยาว จะต้องใช้การคิดช้าครับ เช่น เซ็นเอกสารสำคัญในบริษัทของคุณเป็นต้นครับ และสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นคือ พิจารณาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในระยะสั้นและระยะยาว แนวคิดที่ผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของคนส่วนใหญ่ก็คือ มักจะใช้การคิดเร็ว เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องที่มีผลในระยะยาว ทั้งที่ความจริงแล้วอาจจะต้องคิดช้าหน่อย รอบคอบหน่อย เป็นวิธีการที่เหมาะสมกว่าครับ การที่คำนึงถึงผลที่ตามมาสำคัญมากครับ ยิ่งเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีความสำคัญต่อคุณในระยะยาวมากเท่าไหร่ คุณก็ควรจะคิดช้าลงบ้าง ให้เวลาตัวเองสักครู่ พิจารณาข้อเท็จจริง ข้อมูลทั้งหมด ก่อนที่คุณจะสร้างทางเลือกให้กับตัวเอง ในการเริ่มและสร้างธุรกิจก็เช่นเดียวกัน การคิดช้าเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับหลายด้าน เช่น บริษัทคุณเนี่ยจะต้องการขยายกิจการ ก็อาจจะคิดช้าลงหน่อยว่า มีใครตั้งราคาอย่างไร กลยุทธ์อย่างไร จะจำหน่ายอย่างไร สิ่งเหล่านี้ควรจะคิดช้า ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อความสำเร็จทางธุรกิจนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณควรจะฝึกถามตัวเองว่า ในเรื่องนี้สถานการณ์นี้ เราควรจะคิดเร็วหรือว่าควรจะคิดช้ากันแน่ และมันจะมีผลกระทบอะไรในระยะยาว จงใช้เวลาคิดให้มากๆ ใช้เวลาคิดให้มากที่สุด ก่อนที่คุณจะโต้ตอบหรือว่าตัดสินใจทำอะไร ลองทำตามกฎ 72 ชั่วโมงครับ โดยให้เวลาตัวเอง 72 ชั่วโมงหรือว่า 3 วัน เพื่อพิจารณาเรื่องสำคัญแล้วค่อยตัดสินใจ ก็อย่างที่ยกตัวอย่างนะครับ เช่น การเซ็นเอกสารสำคัญที่เป็นธุรกรรม เช่น เอกสารทางด้านการเงินเป็นต้น สำหรับเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจ คุณก็ไม่ควรจะตัดสินใจอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วยิ่งใช้เวลาคิดก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเท่านั้น จงพูดให้ติดปากว่า ขอเวลาคิดสักหน่อย แล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบ ถ้ามีคนกดดันให้คุณตัดสินใจเรื่องสำคัญทันที ก็บอกไปว่า ถ้าคุณยืนยันว่าจะเอาคำตอบเดี๋ยวนี้คำตอบก็คือไม่ ทุกครั้งที่คุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ที่อาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ครั้งใหญ่ คุณอาจจะต้องใช้เวลาคิดให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีกว่า รีบร้อนตัดสินใจเสมอครับ 95% ของความสำเร็จทางธุรกิจขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนที่คุณจ้าง แต่งตั้ง มอบหมายงานให้ คนที่คุณเลือกมาทำงานด้วย แม้แต่คนที่คุณเลือกไปร่วมงานด้วย สามารถส่งเสริมหรือว่าทำลายธุรกิจได้ นี่คือเหตุผลที่ปีเตอร์ ดรักเกอร์ได้เขียนไว้ว่า การตัดสินใจเรื่องคนอย่างรวดเร็ว เป็นการตัดสินใจที่ผิดเสมอ คนที่คุณเลือกจะทำงานด้วยหรือว่าทำงานให้ เลือกที่จะคบหาหรือว่าแต่งงาน หรือว่าเลือกที่จะร่วมลงทุนหรือว่าทำธุรกิจด้วย จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จและความสุข 85% ในชีวิตคุณหลังจากนั้น ทบทวนช่วงท้ายนิดหน่อยนะครับ เราจะคิดเร็วในเรื่องที่ต้องทำอะไรบางอย่างเป็นกิจวัตรครับ เช่น แปรงฟัน ตัดสินใจที่จะแซงรถคันนี้นะครับ แต่เราจะคิดช้าในเรื่องที่มันสำคัญมากๆ เช่น การเซ็นเอกสารหรือว่าธุรกรรม เช่นทางด้านการเงินนะครับ ก็ต้องพิจารณาก่อน หรือว่าจะทำดีลใหญ่อะไรก็ตาม เรื่องสำคัญเรื่องที่มีผลระยะยาวให้คุณคิดช้าลงนะครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ สัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา NLP ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน 2 วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ 16-17 กันยายน 2566 นี้นะครับ เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาสำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน 2 วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ NLP ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา 3 ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 14 ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ 3 ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด 2 ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น 2สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับเรียนรู้ NLP โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น 2 นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ 990 บาทครับสำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็เข้ามาได้ครับ ในบัตรลงทุนเพียงแค่ 1,290 บาทครับ คุณสามารถทักไลน์ ID ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ